นุ่มแบบนวลจัดอ่ะ โอ้โห จริงปะเนี่ย ตอนที่ผมพูดนี่ร้อยห้าสิบครับ แต่ยังไม่รู้สึกเลยนะ นุ่มมากอ่ะเอ้ยไม่รู้จริงๆเนียนเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ฮะ อยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับ เช่นเคยครับ เจอกันอีกแล้วครับ อี พี นี้ฮะ เปิดตัวกันในรถหรูฮะ นี่เป็น รถหรู รุ่นหนึ่งที่ทุกๆครอบครัวเนี่ยก็อยากจะมีไว้ครอบครองนะฮะ โดยเฉพาะครอบครัวใหญ่ๆเนี่ย ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทุกคนอยากได้แน่นอนครับ มันคือเจ้า Alphard ครับ Alphard Vellfire เนี่ยเหมือนกันแต่แค่หน้าตาอาจจะแตกต่างกันนะครับ อี พี นี้ผมอยู่กับ Alphard สามสิบ ครับ เป็น Alphard ตัวใหม่ครับ ป้ายแดงเลยครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าโช้คเดิมเนี่ยกระเด้งกระดอน แล้วก็ขี่ไม่ดีครับเหมือนเรือครับ เราก็เลยทำการเปลี่ยนโช้คครับ ทีนี้ครับเท้าความก่อนนิดนึงครับ เมื่อเช้าครับลูกค้าคันนี้ได้คุยกันหน้างาน ก็ได้เห็นตัวโช้ค คันนี้เป็นรถ Alphard สามสิบ รถพ่อบ้านนะครับ แต่ใส่ล้อเดิมแล้วก็ใส่ Tein Flex A ฮะ นี่ดูทรง fitment คือที่จะพาไปชมเพราะว่ามันเป็น Flex A ฮะนี่ ก็เดี๋ยวผมพาไปลอง feeling ของเจ้าตัว Flex A ตัวนี้ก่อนนะว่า Flex A ตัวเนี้ยจะขับดีไหม แล้ว feeling เป็นยังไงฮะ กลายเป็นว่าไม่ใช่โช้คเดิมครับ เป็นโช้คที่โช้คแต่งครับ เพราะลูกค้าคันนี้ มีรถสองคันครับ ลูกค้าบอกว่า เอาโช้คจาก Vellfire คันเก่ามาใส่คันนี้ ซึ่งเป็น Tein Flex A ครับ Flex A เนี่ยก็จะเป็นระบบเปิดนะครับ จะเป็นระบบ Twin Tube นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น feeling ที่แบบว่าถ้าคนที่เคยใช้ Tein ก็จะรู้ว่าจะเป็น feeling แบบนุ่มนวลนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า เอามาใส่กับล้อเดิมเนี่ยขับไม่ได้เลยครับ เหมือนเรือเลยอะไรประมาณนี้ ทางผมก็เลยบอกว่าอ่ะเอางี้ผมขอไปลองก่อนครับ เมื่อเช้าผมก็เลยไปลองมาหนึ่งรอบครับ รู้สึกแบบ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะล้อเดิมเนี่ย กับตัวโช้ค Flex A เนี่ยไม่ค่อยเข้ากันครับ เพราะด้วยเวลาเซตเนี่ย fitment รถจะดูเตี้ยครับ อย่างที่ดูในคลิปเนี่ยมันจะดูเตี้ยแล้วก็ไม่สมส่วนกับตัวล้อครับ เพราะด้วยตัวล้อเดิมของโรงงานเนี่ยจะเป็นสัดส่วนขอบ สิบแปด เนี่ยยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด เนี่ยจะเป็น fitment ที่แบบว่าถ้ารถโหลดเนี่ยจะดูไม่สวยครับ เพราะด้วยออฟเซ็ตมันหุบว่าลูกค้าเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีอาการโคลงอาการเหวี่ยง ก็เลยทำการเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ ลูกค้าคันนี้เลือกใช้เป็นโช้ค Cusco TouringA นะครับ ตัวที่ผมเคยรีวิวไปตัวนั้นก็คือจะเป็น feeling แบบนุ่มนวลนะครับ เป็นสเต็ปรถเดิมนะครับ ที่สายพ่อบ้านอยากได้ไม่ต้องการโหลด หรือถ้าอยากโหลดก็โหลดได้ใส่สปริงโหลดหนึ่งชุด ถ้าในกรณีรถลูกค้าที่เป็นล้อแต่ง สมมุติล้อ สิบเก้า ล้อ สิบแปด เนี้ยก็ใส่สปริงโหลดสักชุดหนึ่งก็จะได้ fitment เรื่องความ สวยงามมากขึ้นฮะตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องการโหลดครับต้องการให้ลูกเมียเนี่ยนั่งสบายครับโจทย์ลูกค้าคันนี้ก็เลยจัดไปครับ Cusco TouringA นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าเนี่ยปรับนุ่มแข็งได้สี่สิบระดับนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะปรับได้สิบสี่ระดับตอนนี้เราผมปรับไปด้านหน้าเท่าไหร่นะกล้อง
ยี่สิบสี่ครับ
ด้านหน้าปรับไปยี่สิบสี่ครับส่วนด้านหลังเนี่ยปรับไปเจ็ดครับ ก็จะเป็นสูตรของทางร้านครับประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มา test ว่ามันนุ่มนวลไหมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยครับผมก็มาลองอยู่ครับมาลอง test อยู่ วันนี้ขอเป็นผู้บริหารหนึ่งวันครับนี่ เป็นไงบ้างครับคุณขับ
เมื่อกี้นิ่มไหม
ข้างหลังเหรอ
นุ่มไหมเมื่อกี้ร้อยห้านะเมื่อกี้
โอ้โหจริงปะเนี่ยตอนที่ผมพูดนี่ร้อยห้าสิบครับแต่ยังไม่รู้สึกเลยนะ นุ่มมากอ่ะเอ้ยไม่รู้จริงๆเนียนเลยอ่ะ โหนวลมากนวลจัดอ่ะ เมื่อกี้ร้อยห้าสิบครับแล้วผมเอามือถือกล้องเลยกล้องไม่สั่นเลยเป็นไง นิ่งมาก ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนฮะ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนแต่ผมเมื่อกี้ลงหลุมใหญ่มากนะ นุ่มแบบนวลจัดอ่ะ เดี๋ยวไปดู fitment ด้านนอกกันดีกว่าครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นทรงเดิมครับ Cusco TouringA เนี่ยก็จะเป็นความสูงที่แบบว่าสเต็ปเดิมครับความสูงเท่าเดิมนะฮะก็จะเป็นทรงเดิมครับแล้วก็จะใช้งานได้ปกติจะเป็นความนุ่มนวลแล้วก็อาการโค้งอาการเหวี่ยงเนี่ยก็จะหายไปเลยครับ จบทุกอาการครับสำหรับ Cusco TouringA นะฮะตัวนี้ อ่าเนี่ยนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาดูครับว่า นิ่งขนาดไหนนะฮะตอนนี้ก็ประมาณร้อยกว่าๆนะฮะ ร้อยยี่สิบเนี่ยก็ถือว่านิ่งครับ ของเดิมเนี่ยปกติด้านหลังรุ่นนี้ก็จะมีอาการที่แบบแกว่งโยนเวลาเจอลมวิ่งบนทางด่วนเนี่ย รุ่นนี้มันมันกินลมอยู่แล้วครับมีลมแรงๆเนี่ยท้ายจะเหวี่ยงก่อนอันดับแรกแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะคุมยากครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะเนี่ยครับลองดูเนินสะพานนี้ฮะว่านิ่งไหม โอ้โหยังเนียนนะยังเนียนนะฮะ เหมือนอยู่บนเมฆเลยครับนี่พามาชม feel สเต็ปขี่เมฆอีกหนึ่งลำนะ เนี่ยตอนนี้เข้าประมาณสักแปดสิบเลยนะโค้งถือว่าลึกมากนะครับ ไปครับ ไปครับ เนียนครับ ไม่มีโครงเลยครับอยู่ฮะเนียนจัด นี่มีรอยต่อด้วยนะฮะ ก็เก็บอาการแบบพวกรอยต่อได้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าเก็บอาการได้ดีนะครับเนียน กับราคา ตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับจ่ายเงินสดก็มีส่วนลดให้อีกนะฮะใช้บัตรเครดิตก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หกเดือนนะฮะ อี พี นี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันฮะเป็น feeling ความรู้สึกจากของผมนะครับ จากทางร้าน Auto Glam ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ จริงๆ ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ย ผมก็อยากจะพาลูกค้ามา test มาลองครับ เพราะลูกค้าเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่บอกรายละเอียดได้มากกว่า เพราะว่าขับมาก่อนแล้วก็หลังเปลี่ยนเนี่ยจะได้บอกความรู้สึกได้มากกว่าผมนะฮะ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีกว่าเดิมเยอะ เพราะเมื่อเช้าได้ลองแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ ตัวโช้คเนี่ยของเฟกเออันนั้นน่ะลูกค้าใส่รุ่นที่เป็นปรับไฟฟ้า อี ดี เอฟ ซี เนี่ยก็จะ ปรับยากขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดคนที่ปรับไม่เป็นเนี่ยก็จะขี่ไม่ดีเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ดูชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ชอบก็ฝากถูกใจนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆนะครับ แนวทางการแต่งรถ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนเดิมฮะสำหรับวันนี้ อี พี นี้ลากันเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ